สวัสดีครับ รายการ Eat and Travel วันนี้ พาคุณผู้ชมมาทานอาหารลาว ต้นตำรับจากหลวงพระบางแท้ๆ ที่ร้านส้มตำหลวงพระบาง บ้านท่อป่าตัน แน่นอนเมนูแนะนำคงต้องเป็นส้มตำหลวงพระบาง ร้านนี้เขาแปลกที่เส้น จะสไลด์เส้นมะละกอเป็นแผ่นบางๆ คลุกเคล้ากับเครื่องปรุง รสชาติที่ซึมเข้าไปในเส้นบอกได้คำเดียวว่า สุดยอดจริงๆ รวมถึงกะปิปลาร้าที่สั่งตรงมาจากประเทศลาวโดยตรง มะเขือม่วง พอคลุกเคล้าเข้าด้วยกันแล้ว โอ้โห รสชาติที่ทุกคนต้องมาลิ้มรสกันนะครับ นอกจากนั้นยังมีอาหารลาวอีกหลากหลายเมนูแนะนำ เอาะหลาม ไส้อั่ว ก้อยปลา น้ำพริก รสชาติลาวแท้ๆ มาเสิร์ฟให้กับพี่น้องชาวเชียงใหม่ ร้านส้มตำหลวงพระบางเปิดบริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่มทุกวัน บรรยากาศร้านแบบธรรมชาติธรรมชาติ ที่จอดรถสะดวกสบาย ร้านส้มตำหลวงพระบาง เป็นอีกหนึ่งร้านแนะนำในจังหวัดเชียงใหม่ที่ทุกคนไม่ควรพลาด ค่อยมีความสุขกับการกินและเที่ยวกันนะครับ